ไลฟ์ยังวะ น่าจะ เอ๊ะ อืม คือคือเพิ่งนึกได้ว่าจริงๆแล้วเราติดค้างไลฟ์กันอยู่ที่ตั้งแต่ Shopee ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมีรอบใหม่เอ้ย ไว้ เดี๋ยว เผื่อเผื่อมีคราวหน้าเลยเราจะไปชนกันรอบใหม่ ก็ถือว่ามา มาทำตามสัญญาก่อนนะครับตั้งแต่ต้นเดือนป่าวะ ต้นเดือนป่าวะ ประมาณนั้นอะ <laughs> ไม่โป๊ะไม่โป๊ะไม่มีอะไรโป๊ะ ไม่มีไม่มีอย่าไปไปโฟกัสกันเรื่องอื่นดีกว่าเป็นเป็นไงกันบ้างเอ่ย จริงๆมาไม่นานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว มาแป๊บแป๊บพอเนาะมานานก็เขินๆ มันดีเลย์กี่วีวะทำไมมันรู้สึก เอ่อ <laughs> ไปไปที่เรื่องอื่นกันดีกว่า เป็นไงกันบ้างฮะ ใช่ลืมไปเลยว่าแบบว่าเคยสัญญาว่าจะต้องมาไลฟ์ใช่ไหม นี่แหละถือว่าเรามารักษาสัญญา แล้วก็ อ่าแล้วก็ไม่ต้องมาสัญญาอะไรกันแบบนี้อีกนะฮะเพราะว่า มันจะดูเป็นคนที่ผิดสัญญายังไงไม่รู้อะ เฮ้ยสิบหก January เป็นไรอะ เน็ตหลุดเหรอได้ได้แป๊บนึงขอเชื่อม Wi-Fi ก็ได้ นี่ไงได้ยัง น่าจะดีแล้วมั้ง ดีหรือเปล่า เน็ตดียังวะ ไม่ทุยดียังวะอะไรเหมือนคุยกับเพื่อนเลยเน็ตดียังเอ่ย เฮ้ยนิชาบ่นมากว่ะอันจริงว่าจะแบบให้นิชามาไลฟ์ด้วยแต่นิชาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย สเก็ตป่ะบอลอดลหน้าหน้าสเก็ตมากเลยดูคลิปแบบว่า accident by skateboard ใช่ไหม ฟันหัก เอ้ย เสียงใครวะ รู้มันดีเลยมากเลยอ่ะ มัน ไม่ชินเลย คือแบบพูดเรื่องเน็ตไปเป็นชาติแล้ว แล้วมันก็กลับมาที่ ได้พูดถึงเรื่องผีผมมีเรื่องผีเรื่องหนึ่ง ผมบอกเลยว่า ล่าสุด เพิ่งเสพมาแล้วก็ ทำให้แบบเปิดไฟนอนเดี๋ยวทั้งหมด สามหมื่นสี่คนนะครับ คุณจะใครกลัวผีก็ออกได้เลยนะฮะ คือตอนนี้มันกระตุกปะวะ ถ้ากระตุกก็ มันดีเลยจนไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่าตอนท้ายดีกว่า ผมว่า ขออีกสักห้านาทีจะไปอาบน้ำละ มาเรามาคุยเล่นกันก่อนดีกว่า ไม่คือเรื่องนี้มันสุดมากจริงๆรู้สึกว่า เป็น เป็นไม่กี่เรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าผมต้องนอนแบบเปิดไฟ แบบขนลุกจริงขนลุกมากอะคือ คือจากความรู้สึกรู้สึกว่ามันเบียวไปหน่อยไม่รู้ทุกคนเข้าใจคำว่าเบียวไหมคุยกับบอลนดลแล้วใช้คำเนี้ยมันมันออก มันออกแนวการ์ตูนไปหน่อยอะแต่ว่าแต่คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆคือแม่งจะโคตรหลอน แม่งจะหลอนมากๆอะ คือผมเล่นเฟซใช่ไหมแล้วไปเจอเรื่องนึงที่เขาเขาไอ้นี่ ไม่อยากเล่าเลยอะ คือ ผมไม่จำไม่ได้ว่าช่องอะไร The Ghost หรือ The Shock เลยใช่ไหมไม่รู้เขาบอกว่าแบบเป็นคลิปที่ถูกลบไปแล้ว เขา ชื่อเรื่องว่าสวัสดีค่ะ ไอ้ที่ผมบอกว่าผมผมว่ามันน่ากลัวจริงนะใครแบบกลัวออกออกไปก่อนก็ได้นะ แล้วแบบอย่าหาว่าแบบเฮ้ยผมว่ารังแกอะไรเงี้ยออกไปก่อนก็ได้แต่ผมว่ามันน่ากลัว จริงรู้สึกว่า คือมันเป็น feel เหมือน ไอ้นี่ จำเนื้อความไม่ได้แต่จำได้ว่าอ่าเริ่มเรื่องมันเริ่มที่สตาร์ทแบบ มีกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มอะไรใช่ไหม เขาแบบ เขาไปที่รถแล้วเขากำลังออกรถอ่ะเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวิ่งตาม แบบพยายามวิ่งตามอะไรเงี้ย จนสุดท้ายอ่ะก็คือสตาร์ทรถแล้วหนีออกไปก่อนแล้วก็ไปถึงที่พัก เออ ไปถึงที่พักปุ๊บก็ก็แบบก็นึกว่ามีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยสักพักได้ได้ยินเสียงคนเคาะห้อง แบบได้ยินเสียงคนเคาะห้องเสร็จปุ๊บ แบบ เคาะถ้าผมจำไม่ผิดเขาเคาะแล้วพูดคำว่าสวัสดีค่ะมั้งแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย แล้วแบบคนที่เป็นกลุ่มนั้นแหละก็เลยแบบไปเปิด ไปเปิดห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เดินไปกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่จำไม่ได้มันลางๆอ่ะแบบว่าน่าจะไม่รู้กี่คนอ่ะเดินไปกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเขาก็เดินไปปุ๊บแล้วก็แบบ แล้วเขาก็เล่าว่าระหว่างทางอ่ะผู้หญิงคนนั้นก็พูดแต่คำว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ ไปไปเรื่อยๆระหว่างทางปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า <coughs> เป็นไงเรื่องกูหลอนนะดิอะไรเงี้ยแบบเรื่องเรื่องของกูอ่ะหลอนนะดิหมายถึงว่าแบบ คือมันเป็น feel เหมือนแบบกลุ่มเนี้ยกำลังฟัง ฟังเรื่องเรื่องเรื่องผีมาเขาจะงงผมไหมวะกลุ่มที่โดนผีหลอกอ่ะ เขาไปเจอเขาไปฟังเรื่องผีมาแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาไปเจอผีที่เป็นเจ้าของเรื่องแบบมาถามว่าแบบเรื่องกูสนุกไหม อะไรเงี้ยแล้วก็ไอคนนั้นที่คิดว่าโดนผีหลอกอะที่ออกไปข้างนอกห้องก็วิ่งกลับมา เอ้ยแล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องอะก็ได้ยินเสียงคือกูเล่าแล้วกูก็งงว่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษมันจะกลายเป็นไม่ไม่หลอนแล้วเนี่ย คือคนแรกที่เดินออกไปกับผู้หญิงอะก็โดนหลอกระหว่างทางแล้วทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในห้องอะแล้ว แล้วไม่ได้ไปเขาก็ได้ยินเสียงคำว่าสวัสดีค่ะ อยู่ที่นอกห้องอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเขาไม่ตอบอ่ะก็ได้ยินเสียงข้างๆหูว่าสวัสดีค่ะ ไม่เล่าแล้วมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเรื่องที่ผมนอนไม่หลับนะเว้ย เออแล้วทีนี้สุดท้ายไอ้คนที่โดนหลอกสุดท้ายเขาก็กลับมาเจอกัน แล้วก็ ก็ feel แบบ อืมผีหลอก เออนั่นแหละแล้วแล้วก็แล้วสุดท้ายเขาก็มาดูแผ่น The Shock หรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วชื่อเรื่องอะชื่อว่าสวัสดีค่ะ ก็คือ feel แบบเหมือนโดนผีเจ้าของเรื่องหลอกอะทีนี้มันก็เลยเกิดความสงสัยว่า คือถ้าเกิดผีเจ้าของเรื่องทำได้ขนาดนั้นทำไม เอ้ยหรือว่าเขาต้องตั้งตั้งใจจะหลอกวะเขาเขาดู powerful เกินไปอะ เออผมว่าผมเล่างงว่ะ มันมันกลายเป็นไม่น่ากลัวไปแล้ว คนที่ออกไปก็ออกไปฟรีแล้วถ้างั้นนะ จบเลยกูทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ยแต่เรื่องมันน่ากลัวมากนะนึกภาพตามอ่ะแล้วแบบ คำว่าสวัสดีค่ะมันหลอนๆอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขาจะหลอกผมก็ ก็คงไม่หรอกก็จะมีเนี่ยมีตั้งสามหมื่นกว่าคนเขาก็จะเลือกหลอกสักคนหนึ่งใช่ไหมเพราะเราก็ฟังด้วยกันอยู่ แต่มันออกจะเบียวไปหน่อยนะความรู้สึกนะแต่ก็ หายแล้ว เอองงว่ะเล่าเรื่องผีเป็นเรื่องตลกได้ไงวะ พวกกบาลเลย คือเน็ตก็ยังกากอีกเหรอน่าจะกากเลย งั้นอีกห้านาทีไปแล้วนะอุตส่าห์ว่าจะมาทิ้งบอมให้แล้วก็แบบให้ทุกคนกลัวอะไรเงี้ยแม่งสรุปเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยคิดถึงอัญชวินไมเคิลมากเลยเบื่อแล้วนะพริกลงเรือ ตับนี้คืออะไรอ่ะ จะไปแล้วนะกันนะไปแล้วนะ เฮ้ยหรือว่าที่เน็ตกระตุกอาจจะไม่ใช่เพราะผมก็ได้นะ อย่าบอกนะ อย่าบอก อันนี้ถ้าถ้าถามถึงฟิลเตอร์คู่ใจแล้วแล้วก็ มีอยู่อันเดียวครับที่รู้สึกว่าใช้แล้วเบ้าหน้ามันโอเค เพราะว่าอันอื่นมันแบบไม่ได้เลยมันบ่ได้เด้อ หึม่านม่านม่านขยับก็แย่แล้วแอร์เป่าหรือเปล่า อีกสี่นาทีไปแล้ว พร้อมกับคำว่า สวัสดีครับ เฮ้ยมัน delay เกินไปมาคุยไม่สนุกเลยอะ ไม่ work เลย มันมัน delay ไปหน่อยอะ มันไม่หน่อยด้วยแบบ กระตุกมันอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนตอนนี้ยังมีคำว่ากระตุกอยู่อะมันเกิดอะไรขึ้น พี่เชไม่กลัวผีเพราะว่าอิสลามไม่มีผีใช่ไหม ศาสนาอิสลามไม่มีผี <laughs> ไอวีนมันเบื่อแล้วนะพลิกลงเรือสองรอบแล้วนะ ต้องเล่นอะไรอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ทันอ่ะมัน มันต้องไปตับไหนอ่ะ เฮ้ยไอวอนมาตับสักเหรอ โอ้โหตับยาวซะด้วยดิตับใหญ่ซะด้วย อ๋อต้องเล่นอยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเหรอ มันกินยังไงวะมันก็จิ้มเข้าเลือดไม่ใช่วะ อย่างแขนขวาบอลน่ะโดนยังไงอย่างแขนขวาอืมแล้วก็ต้องรอดีเลย์อีกสามสิบวิ เอากูไปแขนซ้ายรอเลย แขนขวาแขนซ้าย แล้วไงต่อวะลืมละ อืมแล้วก็ต้องรอมันแล้วก็ต้องรอมัน <laughs> อ่ะได้ได้เก็บไปเล่นแหมรอซักเกอร์เลย แล้วมันก็ delay หมดเลยอ่ะแล้วมันก็ delay แบบมัน delay ไปทุกอย่างเลยมันแบบมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะมันแบบ you know ไปดีกว่า ไปละ เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วเหรอเน็ตเป็นไรวะ เอาเป็นว่า ก็ถือว่าได้กลับมาเจอทุกคน นานๆมาทีครับ ก็ คิดถึงทุกคนนะฮะยังยังมีชีวิตอยู่ครับ แล้วก็รูปหมดด้วย ไม่รู้จะลงรูปอะไรดีครับ ไม่รู้จะอัปเดตอะไร แต่ก็จะพยายามมาเรื่อยๆครับ แต่ทางนี้ยังมีชีวิตอยู่ฮะ จะจะพยายาม มาบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปละ เรื่องผีไม่เฟี้ยวเลยวะเครียด ภาพในหัวไม่ใช่แบบนี้นี่วะ เน็ตยังกระตุกอีกเหรอ เออ ไปแล้วนะก็ได้ bye bye ไปแล้ว bye bye จ้า ฝันดี 사랑해요 โอปะ มั่วไปหมดแล้ว bye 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 ฝันดีครับ ฝันดีแล้วก็สวัสดีค่ะ